หูฟังเกมมิ่งตัวใหม่จาก Sony ขายดีเกินคาด aconztv ก็กำลังหาข้อมูลชุดหูฟังตัวใหม่จากทาง Sony ทั้ง สาม รุ่นที่เคยได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และมันก็มีการเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผลก็ปรากฏว่าในตัวเว็บไซต์ขายของออนไลน์จาก Amazon Japan ผลก็ปรากฏออกมากับตัวหูฟังรุ่นท็อปสุด INZONE รุ่น เอช เก้า จากทาง Sony ได้หมดสต็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมมันยังขึ้นอันดับหนึ่งกลายเป็นสินค้าขายดีในหมวดหูฟังเกมมิ่งของทาง Amazon Japan ไปแล้วด้วยเช่นกัน แต่การสั่งซื้อออนไลน์จากแหล่งอื่นๆ ในญี่ปุ่นอย่างยูโดบาชิของก็ยังมีอยู่เช่นกันนะครับ ก็คงคาดว่าโปรโมชั่นของทาง Amazon Japan ทางลูกค้านั้นก็คงจะมี point เหลือกันเยอะ ตัวสินค้าจึงได้หมดไปอย่างรวดเร็ว และจากตัวกล่อง packaging จากเว็บไซต์ญี่ปุ่น TechStaff ได้ทำการทดสอบรีวิวไว้เช่นกัน และจากตัวกล่องก็จะเห็นได้เลยว่าตัวหูฟังเกมมิ่ง INZONE ชุดนี้อยู่ภายใต้แบรนด์แม่ของทาง Sony ไม่ได้อยู่ภายใต้แบรนด์อย่าง PlayStation ส่วนในประเทศไทยเองก็ยังไม่ได้มีวี่แววของวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้ามาดูราคาในประเทศญี่ปุ่นกับตัวท็อปล่าสุด นั่นก็คือตัว เอช เก้า ที่มีราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อย เยน ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งทางเว็บของ Sony ไทยก็ได้มีการแจ้งไว้กับในตัวรุ่น เอช เก้า นั้นก็จะมีราคาขายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เรียกว่ามีส่วนต่างที่ไม่ต่างกันมากกับทางประเทศญี่ปุ่น และตัวสินค้าหูฟังทาง INZONE กับรุ่น เอช เก้า นี้ ถึงตัวมันจะมีราคาแพงระดับ หนึ่งหมื่น บาท ทำไมถึงขายดี ติดอันดับหนึ่งใน Amazon Japan ได้ มันก็คงต้องมีดีแน่นอน ไม่งั้นคงไม่หมดเกลี้ยงแบบนี้ คราวนี้ก็มาดูสเปคของตัวหูฟังทั้งสามรุ่นนี้กันนะครับ ก็เริ่มจากตัวรุ่นท็อปสุดกับตัว เอช เก้า ที่ทางประเทศไทยได้มีการกำหนดราคาไว้แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวรุ่นกลางอย่าง เอช เจ็ด ก็มีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนรุ่นน้องเล็กสุดก็คาดว่าจะขายดีไม่แพ้กัน ก็มีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และถ้าหากจะเทียบกับตัวราคา ถ้าบินไปซื้อถึงประเทศญี่ปุ่น ทั้งสามรุ่น ก็จะบอกว่าถ้าหากราคาต่างกันแค่นี้ และไม่นับส่วนลดของการคืนภาษี aconztv ก็มองว่าซื้อที่ประเทศไทยเราเอง น่าจะดูคุ้มค่ากว่า แถมอย่างน้อยก็มีประกันให้ด้วยนะครับ เมื่อทราบราคาหูฟังทั้งสามรุ่นแล้ว ก็มาดูคุณสมบัติตัวต่อไป คือเรื่องของการสร้างเสียง สามร้อยหกสิบ องศา ก็มีเหมือนกันทั้งสามรุ่น และข้อต่อไป คือตัวระบบตัดเสียงรบกวน ก็จะมีอยู่ในรุ่นตัว เอช เก้า เท่านั้น ส่วนตัววัสดุแผ่นรองหูนั้น ในตัวรุ่นท็อปสุด ก็จะมีความนิ่มมากที่สุด และมีการคืนรูปได้ด้วย ก็จะคล้ายๆกับตัววัสดุ Memory Foam แถมตัววัสดุส่วนนี้ก็ยังใช้วัสดุกับตัวหูฟังรุ่นใหม่ อย่างตัวรุ่น หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟ ที่มีราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และตัววัสดุที่ครอบหูทั้งสองรุ่นที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นแบบไนลอน หากใช้งานติดต่อกันไปนานๆ ก็จะมีความร้อนหรือการอับชื้นสะสมได้ มันก็เป็นปกตินะครับ กับพื้นผิววัสดุครอบหูที่ทำด้วยไนลอน แต่สำหรับหูฟังทาง INZONE ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่เหนอะหนะหรือความอับชื้น ถึงจะเป็นวัสดุแบบไนลอนก็ตาม อันนี้ก็คงจะอยู่ที่สภาพแวดล้อมของผู้ใช้งานขณะนั้นด้วยนะครับ ว่าสภาพอากาศเป็นยังไง คราวนี้ก็มาดูคุณสมบัติตัวต่อไปกันเลยนะครับ นั่นคือรูปแบบของการรับส่งสัญญาณและการเชื่อมต่อ ซึ่งในตัวรุ่นกลางและรุ่นท็อปนั้น จะรองรับได้ทั้งสองระบบ ทั้งตัวบลูทูธและการใช้ dongle ยู เอส บี ส่วนในตัวรุ่นเล็กสุด ก็จะใช้งานได้เพียงแค่โหมดมีสายเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ กับการใช้งานในโหมดไร้สาย อย่างเช่นตัวรุ่นท็อปกับตัวรุ่น เอช เก้า ที่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สามสิบสอง ชั่วโมง และตัวรุ่นกลางอย่าง เอช เจ็ด ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมง ส่วนในตัวรุ่นเล็กนั้นไม่มีนะครับ เพราะมันใช้งานได้แบบมีสายเท่านั้น และตัวคุณสมบัติต่อไปที่หลายคนก็อยากจะรู้นะครับ ว่ามันใช้งานกับเครื่อง PlayStation ห้า ได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันใช้งานได้ด้วยกันทั้ง สาม รุ่นนะครับ โดยตัวรุ่นที่สามารถใช้การเชื่อมต่อไร้สายได้ ก็จะใช้การเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Dongle ที่แถมมาให้ด้วย ก็คล้ายๆกับตัว ที ดี Pouch ของ PlayStation แต่ตัว ยู เอส บี Dongle ของ INZONE นั้นจะพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าจะต้องมีการเลือกสวิตช์ว่าจะทำการเชื่อมต่อกับ device อะไร ถ้าจะทำการเชื่อมต่อกับ พี ซี ก็ต้องทำการเลื่อนสวิตช์ไปยังฝั่ง พี ซี หรือถ้าจะเชื่อมต่อกับ PlayStation ห้า ก็ต้องทำการเลื่อนสวิตช์มายังฝั่ง PlayStation ห้า ดูๆไปก็ค่อนข้างจุกจิกเหมือนกันนะครับ กับการเชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี Dongle แต่จะใช้งานในโหมดมีสายไม่ได้นะครับ เรียกว่ามันมีเพียงแค่ระบบเดียว คือการใช้งานเชื่อมต่อแบบไร้สายเท่านั้น ส่วนตัวรุ่นที่มีสาย อย่างตัว เอช สาม จะใช้การเชื่อมต่อรูแจ็ค สามจุดห้า มอมอ ผ่านทางตัว Joy Controller DualSense และตัวคุณสมบัติเสริมตัวต่อไปนะครับ นั่นคือเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี ที่มันจะเพิ่มความสวยงามของตัวหูฟัง แต่จะมีให้ในเฉพาะตัวรุ่นท็อปสุด นั่นคือตัว เอช เก้า เท่านั้น และคุณสมบัติตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของระบบไมโครโฟน ที่เป็นแบบบูม ค่อนข้างให้เสียงที่คมชัด ได้ใส่เข้ามาให้เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นนะครับ และการเปิดปิดไมโครโฟนนั้น ก็ใช้การดันตัวก้านไมโครโฟนให้ยกขึ้น ก็จะเป็นการตัดการใช้งานของตัวไมโครโฟนอัตโนมัติทั้ง สาม รุ่น และใครที่อยากจะเอาไปใช้ในการทำงานกับการประชุมออนไลน์ หรือน้องๆ จะนำไปเรียนหนังสือผ่านระบบออนไลน์ต่างๆ การใช้งานตัวไมโครโฟนกับการโต้ตอบนั้นก็ทำงานได้ดีเช่นกัน ส่วนการใช้งานกับการเล่นเกมบน พี ซี ก็ให้เสียงในการแยกทิศทางของแหล่งที่มาได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ หรือการจะนำไปเล่นกับตัวเครื่อง PlayStation ห้า อย่างตัวเกม Call of Duty หรือ Elden Ring ก็สามารถรับรู้ตัวทิศทางของศัตรูว่าจะมาทิศทางใด แต่ในตัวรุ่น เอช สาม ตัวรุ่นน้องเล็กนั้นก็จะให้เสียงที่ค่อนข้างเบาไปหน่อย หากเทียบกับระดับความดังของตัวภาค driver ที่ขับเสียงออกมากับตัวรุ่นพี่ใหญ่นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังบอกว่าแนวเสียงยังไม่โดนใจ ทาง Sony เองนั้นเขาก็มีตัวซอฟต์แวร์ให้กับการปรับแต่งย่าน Equalizer ให้เหมาะสมกับสไตล์การฟัง และการเล่นเกมของแต่ละคนได้ด้วยเช่นกันนะครับ กับตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Inzone Hub ก็นำไปจัดการให้เหมาะกับแนวเสียงที่ตัวเองชอบได้อีกขั้นตอนหนึ่ง และแถมยังมีการใช้งานตัวแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน กับการช่วยปรับแต่งจำลองเสียง สามร้อยหกสิบ องศาให้มันเหมาะสมกับสภาพใบหูของผู้ใช้งานแต่ละคนเลยนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ทาง aconztv หยิบนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ กับตัวสเปคและการทำงานบางส่วนทาง INZONE หูฟังเกมมิ่งตัวใหม่จากทาง Sony ที่ได้ออกวางจำหน่ายแล้วกับต่างประเทศ ส่วนในประเทศไทยเราเองนั้นก็คงต้องรอกันอีกสักระยะ และหากมันได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามในประเทศไทยเรา aconztv ก็คงไม่อยากจะคิดนะครับ ว่าจะเจอพ่อค้า resale เข้ามากักตุนตัวหูฟังรุ่นนี้อีกหรือไม่ ก็ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับ และถ้าในมุมมองของ aconztv มองว่ามันน่าใช้งานไหม กับหูฟังเกมมิ่งตัวนี้จาก Sony ที่มันใช้งานได้อย่างครบครันพอควร ถ้าหากเพื่อนๆที่ยังไม่มีหูฟังเกมมิ่งเลย เมื่อมองตัวรุ่นท็อปสุดที่ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็อาจจะดูสูงไปหน่อย ก็อย่างว่านะครับ กับยี่ห้อ Sony ที่ราคานั้นมันจะต้องสูงลิ่วมาก่อน จึงอาจจะต้องยอมลดสเปค มาใช้งานในตัวรุ่นกลางอย่าง เอช เจ็ด กับราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้ หรือใครที่ชอบดีไซน์ แต่เรื่องฟังก์ชันของการใช้งานนั้นแทบจะไม่จำเป็น ก็เลือกตัวรุ่นน้องเล็กสุดที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันก็ไม่เลวเช่นกันใช่ไหมครับ ยังไงก็รอวันที่เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ แล้วเพื่อนๆได้ลองสวมและจับตัวเป็นๆ ค่อยตัดสินใจกันตอนนั้นก็ยังไม่สาย และในครั้งนี้ aconztv ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Be careful!